ให้แต่ข่อยดัน ดันจนว่า
กะดันนะบัดนี้
กะดันตั๋ว ลาวบอกข่อยเนาะ ข่อยดันจนเหงื่อแตก
เอ๊ะ นางอ้อยมันไปไสกับอ้ายบุญจันทร์ พากันไปตั้งแต่เช้าพุ้น จนป่านนี้บ่ทันเห็นโง่มาอยู่ มันต้องไปนำกันสองเลยสองคนนี่
โอ้ย อารมณ์เสียเว้ย
แน่ อีหยังล่ะนางอ้อย มาแต่ไสล่ะ คือหน้าบูดหน้างอ
เมื่อยก็เมื่อยเว้ย
มึงไปเฮ็ดอีหยังมา มึงคือทรงเมื่อยแฮงแท้
เอื้อย
เอ้า
มีน้ำเย็นๆ กินบ่นี่
บ่มีแล้ว น้ำก็อยู่ตู้เย็นพุ้นติ
ทั้งเมื่อยทั้งฮ้อน โอ้
ไปเฮ็ดอีหยังมาล่ะ มันคือสะบักสะบอมแท้ ฮะ
กับผัวเจ้าหั่นละ พี่อ้ายหั่นละ
พี่อ้ายโต เออ เฮ็ดอีหยัง โอ้โห สะบักสะบอมหมด
ให้แต่ข่อยดันผู้เดียว ข่อยละเมื่อยเว้ย
ว่าจังใดก็เว้าใหม่เบิ่ง
ลาวให้แต่ข่อยดัน ดันจนว่า ข่อยถามว่าแล้วละบ่ แล้วละบ่ ก็บ่แล้วจักเทื่อ
มึงกะดันนะบัดนี้
กะดันตั๋ว ลาวบอกข่อยเนาะ อุ้ย ข่อยดันจนเหงื่อแตกเหงื่อแตนเบิด ก็บ่แล้วจักเทื่อ
โตคือเฮ็ดจังซี่
ลาวก็เฮ็ดช้าโพโลเว้ย ข่อยก็ดันจนว่า
ลาวเฮ็ดช้า
เออ ข่อยก็
ดันเอง
ข่อยเลยดันเองข่อย
อุ้ย นางอ้อย
ลาวดันข่อย ลาวดันค่อยๆ
ลาวก็ดัน
บ่มีแฮง เออ
มึงก็ดันลาว
ลาวดันก่อน ลาวคือจังคนบ่มีเหื่อมีแฮงนี่ ข่อยว่า ข่อยก็เลยลุกดันเองข่อย เมื่อยบัดนี้
มึงก็กล้าดันเนาะนางอ้อย
เอา
พี่อ้ายได้นั่น พี่อ้ายได้นั่น
เอาก็ดันตั๋วเนาะ ก็ลาวบอก ก็ว่าดันโลด น้าสาวดันโลด ข่อยบ่ว่าดอก ลาวว่า ข่อยก็ขึ้นแล้วข่อยก็ดันซั่นตั๋ว
มึงเป็นผู้ขึ้นเลย
ขึ้นเลยแล้วก็ดัน
โอ้ย เหงื่อแตก จังใดกับมึง
ข่อยเมื่อย
แล้วพี่อ้ายมึงอยู่ไสตอนนี้
พุ้นละ อยู่ท่งนาพุ้นละ
เดี๋ยวกูสิไปจัดการพี่อ้ายมึง
จักนั่น
กูสิไปจัดการพี่อ้ายมึงก่อนนะ มึงถ่ากูอยู่นี่นะ มึงอย่าสุไปไสนะ กูสิมาจัดการมึงสองคนนี่
เอ้า เอ้า คือสูนคักแท้ล่ะ
โอ้ย โอ้ย เทื่อสิแล้วเนาะ นี่ จนสวย บ่แล้วจักเทื่อ ให้น้าสาวดันซอยก็ดันบ่ได้เรื่องเลย
ไอ้บุญจันทร์ ไอ้บุญจันทร์ เจ้ามานี่เลย เจ้ามานี่เลย เจ้าออกมาคุยกัน
อีหยังล่ะ อีหยังล่ะ
เจ้ามานี่เลย
อีหยัง อีหยัง
เจ้ามานี่เลย เจ้าเฮ็ดอีหยังน้องข่อยเหรอ เจ้า
เอาก็ข่อยให้เพิ่นดันให้ข่อย แต่เพิ่นดันให้
ไม่สิหน้ามา
อีหยัง อีหยัง อีหยังล่ะ
น้องข่อยนั่นน่ะ เจ้ามาดันมาเดินอีหยัง เจ้าเฮ็ดจังซี่ เจ้าคือสิหยามหัวใจข่อยแท้
กะน้องล่ะจังว่าให้เอาดันซอย
เจ้าก็สิทำลายหัวใจ
โอ้ย อีหยังล่ะ อีหยังล่ะ
เจ้าก็สิ
โอ้ย คือปวดหัว
กันนี่ล่ะ โอ้ย กัน
อีหยัง
โอ้ย
คักแท้บัดนี้
ก็พากันดัน หมู่สูสองคนพากันดันกันนี่
ก็ข่อยเมื่อยข่อยก็ให้น้าสาวดันซอยนั่นเด้
โอ้ย หาสิคักปานนี้ เอาเจ้าอยู่นำกันซะ ข่อย ข่อยสิป๋า ข่อยบ่
โอ้ย อีหยัง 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 อีหยัง
ข่อยยังรับบ่ได้ดอก
ตอนนี้ก็สิป๋าบ่
เจ้าสิมาอยู่บ่ป๋าอีหยัง ข่อยดัน
โอ้ย
เล่าซื่อ
เออ ดันหยังก็ดัน
ดันดิน
ดันดิน
ข่อยดันเมื่อยแล้ว ข่อยดันบ่แล้ว ข่อยเลยให้น้าสาวดันซอย เพิ่นก็ขับรถไถเป็นคือกัน
ถ้าบ่มีเหื่อมีแฮง ข่อยก็เลยขึ้นดัน
โอ้ย
อันดันนี่ดันดิน
ขึ้นรถดันดิน
ก็ว่าแม่นหมู่สูไปดันกัน
โอ้ย ขึ้นไปได้เนาะ
ก็ได้ว่าดัน มันดันอยู่
โอ้
เฮ้ย